คืออย่างนี้ครับเอ่อ หนึ่งก็คือมันเป็นเอ่อมันเป็นเขายืนยันแล้วล่ะคือตัวชิ้นเนื้อครับบอกว่ามันมันเป็นจริงๆอะเนาะหมายถึงว่ามันเป็นมะเร็งจริงๆแล้วก็ที่ผมตรวจเนี่ยตัวรอยรอยผ่าตัดเดิมเนี่ยอยู่ห่างจากลึกจากรูก้นเข้าไปประมาณสักสี่เซนนะครับ ก็เอ่อเวลาเราสมมติเวลาเราเป็นมะเร็งเราต้องดูก่อนว่าหนึ่งก็คือมันเป็นระยะที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าการรักษาแต่ละระยะมันไม่เหมือนกันเนาะ ทีนี้ เอ่อของพี่เนี่ยไอตัว เนื้องอกเนี่ย หนึ่งก็คือในนี้เขาเขียนว่าเขาเขียนว่าเป็นมะเร็งเขาเขียนแค่นี้แต่ว่าเขาไม่ได้บอกความลึก ของตัวมะเร็งว่ามันกินถึงชั้นไหนอันนี้มีความสำคัญก็คือตัวนี้จะบอกได้ว่ามันเป็นระยะไหนส่วนหนึ่งเป็นตัวประกอบหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นระยะไหนนะครับ แต่พอผมพอเห็นจากเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ย มันมีต่อมน้ำเหลืองของลำไส้ที่มันโต คืออันนี้นะครับมองเห็นไหม อันนี้ลำไส้ลำไส้ลำไส้ตรงเนาะแล้วก็พอเราไล่ลงมาเราเห็นกลมๆอันนี้เห็นไหม ปึ๊บขึ้นมาเห็นไหมครับอันนี้เนาะอันนี้เป็นต่อมน้ำเหลืองที่มันโตขึ้นนะครับคือถ้าเราพอเห็นอย่างเงี้ยเราก็จะพออนุมานได้คร่าวๆว่า น่าจะประมาณมีการกระจายต่อมน้ำเหลืองอยู่ อาจจะมีการกระจายไปต่อมน้ำเหลืองอยู่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถามว่ามัน กระจายไปจริงไหมเราคงต้อง ตัดลำไส้ส่วนที่เป็นมะเร็งออกแล้วก็เอามาตรวจจริงๆว่าสรุปว่าเป็นเป็นเป็นมีการกระจายต่อมน้ำเหลืองแล้วจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่ตับที่ปอดไม่มีอะไรเนาะปกติผมยังไม่เห็นผลอ่านของของเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะ อันนี้เห็นแต่ เห็นแต่ตัวฟิล์มอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะหาดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ถ้าที่ผมดูคร่าวๆยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นการกระจายไปกระจายไปที่ตับที่ปอดนะ ก็เดี๋ยวว่ากัน ทีนี้ เราจะลุยยังไงกันต่อนะครับคือผมแนะนำว่า พอมันมีเริ่มมีต่อมน้ำเหลืองโตแล้วด้วยอย่างเงี้ยแล้วสองแล้วก็ตัวเนื้องอกเนี่ยเราตัดแต่ว่าขอบเขตมันไม่หมด ที่เขาเขียนไว้นะก็คือเขาตัดออกมาล่ะเอาเนื้อมาตรวจแล้วล่ะเป็นมะเร็งแต่ว่าเวลาตัดออกมาเนื้อมันตัดมันยังมีเนื้อมะเร็งเหลืออยู่ แปลว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก พอนึกออกนะ มะเร็งเนี่ยเวลาเราผ่าตัดเนี่ยเราไม่ใช่แค่ตัดเอาเนื้อออกนะครับเราต้องตัดลำไส้ส่วนที่เป็นมะเร็งออก แล้วก็เลาะต่อมน้ำเหลืองรอบๆที่มันโตเนี่ยที่เราเห็นว่ามันโตเนี่ยเอามันออกไป แล้วเราค่อยต่อลำไส้ใหม่กลับมา เนาะเอาเนื้อตรงนี้ไปตรวจแล้วดูว่าเป็นระยะไหนต้องมีการให้ยาเคมีไหมฉายแสงไหมค่อยๆว่ากัน ประมาณอย่างนั้นนะแต่ไม่เหมือนเพื่อนที่ตอนนั้นคือมันเป็นระยะเป็นเยอะ
เยอะ
อันนั้นเห็นว่าเยอะ
ครับ
แล้วก็อุดตันลำไส้ต้องมายกถ่ายหน้าท้องก่อนอะไรอย่างอะไรอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปฉายแสงก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ว่ากันแต่ของของพี่เนี่ยดูแล้วมัน เออเหมือนเหมือนจะเป็นเริ่มเริ่มหน่อยมีต่อมเหลืองโตๆหน่อยแต่ยังก็ยังฟันธงไม่ได้ขนาดนั้น นะครับแนะนำว่าถ้าจะรักษาให้มันหายขาดคงต้องผ่าตัดออกไป ทีนี้คำถามคือผ่าตัดออกไปเนี่ยจะเก็บก้นได้ไหมนะครับเอ่อก็ด้วยเทคนิคเนี่ยในมุมของผมผมว่าผมพอเก็บได้นะผมพอเก็บก้นได้แต่อาจจะต้องมีการเขาเรียกยกถ่ายหน้าท้องชั่วคราวนะไม่ได้ไม่ได้แบบตัดแล้วต้องถ่ายถาวรทางหน้าท้องนะถ่ายชั่วคราวหมายความว่าอย่างนี้ เอ่อเนื่องจากว่าที่ผมตรวจก้นเมื่อกี้ไอ้รอยต่อไอ้รอยรอยผ่าตัดเดิมเนี่ยมันอยู่ห่างจากก้นแค่สี่เซนเอง นึกภาพว่าถ้าเราจะตัดให้มันได้ขอบเขตที่ดีอะ
มันต้องลึกเข้าไป
ต้องต่ำลงมาอีกอ่ามันต้องต่ำลงมาอีกประมาณอย่างน้อยสองถึงสามเซนนะครับแต่ว่ารอยต่อของลำไส้ของพี่เนี่ยจะอยู่ที่รูก้นเลยประมาณห่างลึกเข้าไปแค่เซนเดียวนิดเดียวนึกภาพออกนะ ทีนี้การที่เราต่อแล้วรอยต่อใกล้รูก้นขนาดนี้เนี่ยเอ่อมันจะมีโอกาสที่ เขาเรียก รอยต่อมันรั่วสูงเนื่องจากนึกภาพว่าเวลาเราอึเวลาเราถ่ายอุจจาระเนี่ยเราต้องเบ่งถ่ายความดันตรงนี้มันสูงมากหูรูดมันขยับขมิบตลอดเวลาเลยรอยต่อมันไม่อยู่นิ่งอ่ะแล้วมีความดันมายุ่งกับมันเนาะทำให้ไอ้รอยต่อตรงนี้มันปริมันรั่วได้ถ้าเราไม่ป้องกันก็คือวิธีจะป้องกันไม่ให้มันรั่วก็คือเราจะยกถ่ายหน้าท้องเหมือนบายพาสก่อนให้อึมันไม่ผ่านรอยต่อก่อนรอจนมันติดกันดีแล้วเราค่อยปิดแล้วก็ถ่ายทางก้นเหมือนเดิมพี่พอนึกออกนะ พอนึกออกนะอันนี้คือเป็นเทคนิคที่ที่ของการผ่าตัดนะ ก็เทคนิคคือเราจะบายพาสอุจจาระก่อนเพราะนั้นเลยเลยต้องมีถ่ายหน้าท้องชั่วคราวพอถึงวันหนึ่งที่มันติดดีแล้วมะเร็งไม่กลับมาแน่แล้วอันนี้เดี๋ยวเราปิดไส้แล้วก็ถ่ายทางก้นเหมือนเดิม เทคนิคจะประมาณนี้
อ๋อก็คือเท่ากับต้องผ่าสอง
สองครั้งสองครั้งครั้งหนึ่งตัดลำตัดมะเร็งออกต่อลำไส้ให้ต่อเสร็จแล้วต้องเขาเรียกถ่ายหน้าท้องชั่วคราวในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็คือปิดตรงนี้แล้วถ่ายทางก้นเหมือนเดิม ครั้งที่สองจะไม่ได้ผ่าใหญ่แล้วจะผ่าแค่คว้านเหมือนคว้านในตรงตรงลำไส้ไม่ต้องเข้าไปในช่องท้อง ก็คว้านตรงลำไส้แล้วปิดแล้วก็เอามันลงไป ประมาณนี้ครับ
คุณหมอแล้วเคสแบบนี้
อืม
ผ่าสองกล้องได้ไหม
ได้ได้ครับของพี่ยังผ่าสองกล้องได้อยู่นะ ก็เอ่อก็แนะนำของพี่เพราะว่าพี่ตัวใหญ่ เอ่อเชิงกรานเอ่อเล็กหน่อยผ่าแบบ เอ่อผ่าแบบเปิดแบบเอ่อลุยกันเข้าไปแบบใช้มือเนี่ยมันสู้สองกล้องไม่ได้สองกล้องมันละเอียดกว่า
เพราะสองกล้องมัน
เข้าช่องเชิงกรานได้ดีกว่า
สองกล้องมันจะขยาย
ขยายภาพใช่ใช่แล้วมันมันเป็นกล้องมุดเข้าไปนะนึกภาพว่าผู้ชายช่องเชิงกรานมันแคบเนี่ยช่องเชิงกรานที่คือตรงนี้
ให้ได้ละเอียดด้วย
ตรงนี้นะครับ
ครับ
เอ่อเล็กเนี่ยเอ่อเวลาเราเอามือเข้าไปนึกภาพโอ้โหมือผมก็เต็มเชิงกรานแล้วจะเอามันขึ้นมาสวยๆให้ได้ขอบเขตที่ดีให้ได้ต่อมเหลืองดีอย่างเงี้ยมันจะยากกว่าสองกล้อง
คงจะลำบาก
สองกล้องกลายเป็นว่าง่ายกว่าในในคนที่ทำสองกล้องเป็นอยู่แล้วเนี่ยเออสองกล้องมันจะง่ายกว่าอืมประมาณนั้น
อย่างหมอหมอก็ทำสองกล้อง
ใช่ผมทำสองกล้องอยู่ผมทำสองกล้องอยู่ นะ เอ่อ ลุยไหม
อะไร
ลุยเลยไหมครับลุยไหม
ครับผม
พี่คิดว่าไงบ้างเคยเคยดูดูอ่านอ่านมาบ้างไหมคุยอ่านอ่านคุยคุยกับหมออยู่ ตอนแรกที่หมอที่เราคุยเรื่องปิดก้นอยู่ต้องบอกก็แบบต้องบอกพี่อย่างนี้นะคือเทคนิคหรือว่าแผนเราเนี่ยแผนเราเนี่ยเราต่อลำไส้นะเราไม่ปิดก้นนะ แต่ว่าในความเป็นจริงมันจะมีปัจจัยบางอย่างอย่างอื่นด้วยที่ทำอาจจะทำให้เอ่อเราเอ่อเขาเรียก เอ่อต่อไม่ได้นะเช่นเอ่อเวลาเราต่อเนี่ยเราต้องเอาลำไส้ ส่วนที่มันเนื้อเนื้อเยื่อดีๆนะครับเอามาต่อที่ก้นเนาะมันเป็นเนื้อเยื่อส่วนใหม่มันคนละตำแหน่งกันในภาพออกครับเราต้องเอาไส้นี้ไปแสดงว่าลำไส้ส่วนที่เอามาต่อเนี่ยเส้นเลือดมันต้องดี มีเลือดมาเลี้ยงดีนึกภาพออกไหมครับบางครั้งเนี่ยกลายว่าสมมติบางคนสูบบุหรี่จัดเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับเส้นเลือดมันไม่ดีอ่ะคือเราหวังว่าเราจะเอามาต่อแล้วแต่เส้นเลือดมันดันแบบไม่แข็งแรงเหมือนปกติ กลายเป็นว่าพอต่อตอนต่อดีพอสักพักหนึ่งไอ้ตัวลำไส้ที่มาต่อเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันขาดเลือดเลือดมันมาเลี้ยงแล้วมันไม่ดีอ่ะ แล้วมันก็มีการเน่ามีการอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าตัวนี้มันตีบไป หรือว่าใช้งานไม่ได้ก็มีเหมือนกัน นะครับแปลว่ามันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
หมอหมอครับ มาเกี่ยวกับอายุไหมครับ
ก็เออ ไม่อะครับมันก็มันหลายๆอย่างปัจจัยแล้วกันเอาเป็นว่าตอนที่เราต่อเนี่ยเออเรา ผมต้องเช็คแล้วอะว่าไอไอลำไส้ที่มาต่อมันดีมีเลือดมาเลี้ยงดีอันนี้เช็คแล้วแต่ตอนที่มันใช้งานจริงๆหรือตอนที่มันมาต่อเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ร่างกายเราด้วยละว่าเออมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเออ บอกยากบอกยากแล้วกัน
ผม กินยาความดัน
อืมได้ไม่เป็นไรครับกินตามปกติเลย กินยาปกติเลยได้ได้
เขาเป็นเขาเป็นเบาหวาน
เบาหวานมีอะไรครับความดัน
ความดันเกาต์
เกาโอเคครับ
ไทรอยด์
ไทรอยด์เป็นพิษนี่หายแล้วแต่ว่ามันมาขึ้นที่ตาเนี่ยหมอ
มันขึ้นที่ตานี่เขา
ผมเคยไปผ่าตาอยู่
ผ่าตามาแล้ว
อ๋อโอเคโอเคไทรอยด์เป็นพิษนี่เอ่อกลืนแร่แล้ว
ไม่กลืน
หรือยัง
ไม่ไม่ได้
ไม่กลืน
หรือต้องผ่าตัดเลยไหม
ผ่าตัด
ผ่าตัดเลย
คือ
ผ่าตัดตาแล้วถ้าไทรอยด์ผ่าตัด
เพราะว่า ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้ผ่านะ ไทรอยด์เป็นพิษกินยากดไทรอยด์อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้ยังกินอยู่ไหม
ว่าเวลาเวลา
กิน
ฟังเหมือนเป็น Graves disease ไหมครับ
อะไรนะ
ไม่ใช่ Graves disease ใช่ไหมเป็นเป็นไทรอยด์แบบไหน
เป็น
ไทรอยด์เป็นพิษเนาะ
ใช่ครับเออ
อ่าอ่าอ่า
ครับแล้วเรามันขึ้นตาแล้วทำให้ตาโปน
อ่าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว โอเคโอเคเดี๋ยวว่ากัน
ทีนี้ อ่าแต่ว่า
ทีนี้ต้องบอกว่าตอนผ่าเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ไทรอยด์มันพุ่งสูงขึ้นมาได้นะทีนี้เราต้องกินยาคุมไทรอยด์ก่อนที่จะผ่าตัดนะครับเออมันจะมียาอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมออายุรกรรมเขาจะช่วยประเมินให้อีกทีนะเบาหวานความดันไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะยังไงต้องคุมก่อนผ่าตัดอยู่แล้ว เนาะอืม
คือผมผมมีประกันครั้งที่แล้วใช้ของ
พี่อืม อืม
อาร์ ดี เอ็น ไปแต่
อ่า
ใช้ไปส่วนหนึ่งแล้ว
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ทีนี้ มีอันหนึ่งที่ยังไม่เคยใช้ผมทำมาเมื่อปีสองพันหนึ่ง
ครับ
เดือนสิงหา
อ่าอ่า
มันก็สองปีนิดหน่อยมันไม่ครบสามปีไอ้ตัวนั้นเป็นของ
โอเค ครับครับ
Pacific Cross
โอเค
ไอ้ตัวเนี้ยผมยังไม่เคยใช้เพราะว่า
อ่าได้
มันเพิ่งสองปีสามปี
ได้ได้เอางี้พี่ผมแนะนำอย่างนี้เอ่อจริงๆผมอะไม่ได้ทำที่นี่ประจำนะอยู่ที่โรงพยาบาลชลบุรีเป็นหลักนะเอ่อดู เอ่อมะเร็งของมะเร็งลำไส้นี่แหละของโรงพยาบาลชลบุรีนะครับ
ครับ
ทีนี้เอ่อเดี๋ยวไม่งั้นผมจะพาพี่ไปที่ชลบุรีก็ได้ เอ่อที่ชลบุรีเนี่ยเราจะมีคลินิกพิเศษ
ครับ
อยู่นะเอ่อซึ่งมันจะค่าใช้จ่ายจะถูกกว่าที่นี่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเอ่อที่เนี่ยถ้าผ่าแบบสองกล้องอย่างน้อยมีประมาณหกแสนประมาณนะครับเอ่อถ้าที่ชลบุรีเนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณเอ่อสองแสนประมาณเนี้ยซึ่งถ้าประกันที่พี่บอกเนี่ยผมว่าน่าจะ cover อยู่
ครับ
เนาะ
จริงๆผมก็ยังมีประกันของ เอ เอ ค่าห้องอีกสองพันมีค่าผ่าตัดแต่ว่ามันต้องสำรองจ่ายครับ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันแต่ผมเชื่อว่าถ้าถ้าถ้าไปลุยกันที่นู่นผมว่า cover อยู่พี่จะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็ผ่าตัดเนี่ยมันไม่ใช่แบบบางครั้งมันไม่ใช่ทีเดียวจบอะหมายถึงว่าบางครั้งมันมีเอ่อ ปัญหามาด้วยเหมือนกันมาหาได้เหมือนกันอ่าเออก็
ทีนี้ที่ชลบุรีเนี่ย
คิวใช่ไหม
มันจะคิวนานไหมครับ
อ่า อ่าผมตอนนี้ผมว่าคิวน่าจะอยู่ประมาณเอ่อมีนาเนี่ยแหละครับต้นต้นมีนาต้นมีนาแต่ที่ยังมีโรคประจำตัวหลายอย่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องให้ไปเจอกับหมออายุรกรรม
ครับ
ก่อนนะเตรียมตัวเพื่อที่จะผ่าตัดก่อนนะครับอืม
แต่คุณหมอเคสนี้ควรควรต้องเร่งผ่าเลยใช่ไหม
ก็ควรจะทำก็ควรจะทำแต่ถามว่าแบบต้องวันนี้พรุ่งนี้ไหมคงไม่ขนาดนั้นนะครับ
หมอ หมอบอกว่าไอ้ตัวนั้นมันโตแล้วไงไอ้
ต่อมน้ำเหลือง
ตัวน้ำเหลือง
น้ำเหลืองมันมีโตนะมีโต
อาจอาจจะเข้าไปแล้วด้วย
อาจจะอาจจะแต่ดูอีกทีนะต้องไปดูชิ้นเนื้อกันอีกทีนะครับต้องดูชิ้นเนื้อกันอีกที
ทีนี้
ก็เดี๋ยวว่ากัน
ทีนี้จะนานไปไหมครับเดือนมีนา
มีนานี่วันนี้ปลายวันนี้ปลายเดือนเดือนแล้วนะ
วันนี้ปลายปลายกุมปลายกุมภาแล้วนะ
นี่ มีเวลาแค่อาทิตย์เดียวเองครับ
เออ
อาทิตย์สองอาทิตย์เองซึ่งก็พอดีกับที่ที่ต้องเตรียมเรื่องเรื่องเรื่องไทรอยด์เรื่องอะไรนี่แหละผมว่าพอดีกันเลยนะครับไม่นานไม่นาน
ผมผมมีประกันสังคมอยู่ที่โรงพยาบาล
ที่ไหนอ๋อ
พญาไท ถ้าเกิดว่าสมมติว่าต้อง
ได้ ให้เขาส่งตัวด้วยก็ได้ให้เขาส่งตัวมาก็ยังได้ ให้เขาทำเรื่องส่งตัวได้
ครับ
แต่ก็เอ่อค่อยว่ากันแล้วกันแต่ผมว่าประกันก็น่าจะ cover อยู่นะ
ครับ
แต่พี่พี่จะติดต่อไปด้วยกันก็ได้นะบอกว่าเออเดี๋ยวผมจะเขียนจดหมายให้ผมว่าแผนจะทำยังไง
ครับเพราะว่าเผื่ออีกหน่อย ฉายแสงได้อะไรที่มันเยอะแยะ
อ่าอ่าครับ
เพราะประกันของผมส่วนใหญ่มันจะเป็นประกันกลุ่ม
อ่าถ้าเกิดว่าต้องให้เคมีฉายแสงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวต้องให้เขาเขาจะทำเรื่องเอ่อไปอยู่แล้วที่ที่พญาไทเขาจะทำเรื่องให้อยู่แล้ว เพราะว่าที่เขาอาจจะไม่มีเครื่องฉายแสงไม่มีอะไรเงี้ยครับเขาก็ต้องจัดการให้ แต่
แต่เรื่องเรื่องผ่าตัดเมื่อวานเขาให้ พอให้คุยกับหมอปุ๊บผมเขาให้ผมเซ็นว่าผมไม่ไม่รับการผ่าตัด
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไอ้เรื่องสิทธิ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว เอ่อผมมีทีมทีมเอ่อเอ่อที่เขาดูแลเรื่องสิทธิ์เรื่องค่าใช้จ่ายอยู่เดี๋ยวเขาจะบอกพี่แหละว่าควรจะต้องทำยังไงบ้าง นะเช่นแบบว่าอ่ะเดี๋ยวประกัน cover ไหมเป็นยังไงบ้างจะต้องขอสิทธิ์จากเอ่อพญาไทไหมถ้าต้องขอเดี๋ยวเขาก็จะมีจดหมายไปให้
ครับมีคนแนะนำอยู่
เนาะ มีมีอยู่มีอยู่ แล้วเดี๋ยวว่ากัน
แต่แต่ถ้ามันต้องสำรองจ่ายต่ออะไรไม่มีปัญหาหรอกครับ
ครับไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
ผมมี มี บัตรเครดิตหรือมี
แต่ผมว่าผมว่าครับครับได้อยู่
มี
ไอ้แต่ที่ชลบุรีไม่ไม่ไม่รุนแรงแล้วกันผมว่าน่าจะน่าจะน่าจะได้อยู่ ทีนี้เอ่อก็เอ่อเดี๋ยวผมลงวันไว้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาดูวันคร่าวๆไว้ให้นะ
ครับ
ไม่ไม่สรุปแล้วไม่ต้องเปิดหน้าท้องใช่ไหมคะ
ชั่วคราวครับต้องเปิดนะครับ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงที่ผ่า
เวลาส่องกล้องเขาใช้
อ๋อผ่าแบบสองกล้องก็คือมีเจาะรูมีแผลมีแผลมันจะเป็นแผลเจาะรูนะครับแล้วก็มี
อ่าอามีแผล
อ๋อ
แผลเอาชิ้นเนื้อออกมานะครับตรงอยู่ตรงนี้ยาวประมาณเท่านี้นะครับ
ครับ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้นะครับก็จะแผลเล็กหน่อยแล้วก็จะมีที่ว่าเอ่อทวารเทียมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นยังไงครับ
เอ่อเอา Google เอาเอาโทรศัพท์ จะได้พี่ลองอ่าน เอ่อใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับมันจะมีถุงที่ต้องดูแลหน่อย นะเขาเรียกภาษาไทยเราเรียกเราเรียกทวารเทียมนะครับทวารเทียมนะ
มันจะติดเชื้อง่ายไหมคะ
แบบ ผมฟังหมอพูดแล้วหมอเคลียร์ครับแบบไม่เหมือน
ครับครับ
หมอคนนั้นอีกคนนะคือขนาดเขายังถามผมว่าที่เขาทำให้ผมครั้งที่แล้วผมบอกหลังหรือเปล่าเอา แล้วเข้าไปลึกเท่าไหร่ครับเออมันคือคือแบบ หมอแล้วอีกอย่างหนึ่งผมบอกตรงอ่า แอ้กับผมรู้จักกันมานาน
ครับ
แล้วก็
แอร์ไหนพี่แอร์เหรอเดี๋ยวนะแอร์ไหนนะครับ
วิจิตร
เออผมเป็นเขารู้จักผมใช่ไหมครับหรือว่ายังไงนะ
เขาเป็นคนแนะนำนะ
อ๋อครับครับ
เขาเขาทำงานอยู่ที่นี่ครับเป็นเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการแล้วป่ะ
อ๋อครับครับ อ๋อครับครับ ครับพอดีผมทำประมาณผมทำเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยครับทำทำเรื่องเรื่องอันนี้เป็นหลัก ที่จะไปดูเป็นเป็นแบบวิดีโอก็ได้นะคือ เนี่ยครับมันก็จะเป็นวิธีการดูแลทวารเทียมนะครับเราเรียกเราเรียกตรงนี้ว่าทวารเทียมที่ลองที่ลองเปิดดูได้เปิดดูได้นะครับ
อ๋อครับครับครับ
ก็ลองลองจะได้มีความเข้าใจ